สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ช่วงสาระตัวละครในจักรวาล Star Wars the Skywalker Saga กันนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เรานั้นจะไปฟังเกี่ยวกับตัวละครต่อไปนี้ตามหัวข้อที่เราบอกไว้ที่ชื่อของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Galactic Peace Studio และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม เอาล่ะ เข้าสู่ช่วงหลักของเราได้เลย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของตัวละคร บี บี เอท บี บี เอท เป็นหุ่นยนต์ทรงกลมประจำยานของโพดาเมรอน ก่อนที่โพจะโดนจับตัวไป เขาสั่งให้ บี บี เอท หนีไปพร้อมกับภารกิจสำคัญที่ต้องทำกับกองกำลังต่อต้านนะครับผม ทำให้สำเร็จ บี บี เอท หนีอย่างไม่คิดชีวิตจนโดนจับตัวกลางทะเลทราย และโชคชะตาก็ได้พามาเจอกับเรได้ช่วยมันไว้ จากนั้นมันจึงได้ออกผจญภัยในครั้งนี้ด้วย บี บี เอท สร้างมาจากไอเดียของ ราฟ แมคคอรี นะครับผม ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม เป็นผู้วาดภาพคอนเซปต์ของหนัง Star Wars ซึ่งเดิมทีจะใช้เป็นรูปแบบของ อาร์ ทู ดี ทู แต่ว่าไอเดียนี้ถูกพับไปเพราะไม่สามารถสร้างหุ่นยนต์ทรงกลมแบบนี้ได้ในช่วงยุค เจ็ดสิบ ก่อนหน้านี้ครับผม บี บี เอท จะถูกสร้างขึ้นด้วย ซี จี แต่ผู้กำกับ เจ เจ Abrams เห็นว่าคงจะดีหากทำเป็นหุ่นขึ้นมาได้จริงๆ ทางดิสนีย์นั้นจึงร่วมมือกับ เอส พี Hero บริษัทผลิตของเล่นชื่อดัง เจ้าของผลงานของเล่นสุดฮิตนั่นก็คือ อ่า เอส พี Hero Ball กับ Pinewood Studio ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยในนาทีนี้ด้วยนะครับผม สร้างมันขึ้นมาโดยมี นิช ซาคาแลน นักทำ Special Effect คอยเป็นผู้ดูแลบังคับมันให้แสดงร่วมกับนักแสดงในฉาก แล้ว บี บี เอท เปิดตัวครั้งแรกในงาน Star Wars Celebration ในปี สองพันสิบห้า ทุกคนต่างตกตะลึง ตะลึงนะครับผมที่เห็นว่ามันเป็นหุ่นยนต์จริงๆ และสงสัยว่ามันมีกลไกอะไรบ้าง ถึงสามารถเคลื่อนไหวได้แบบนี้ ซึ่งแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะดูง่ายๆ แต่ภายในก็ซับซ้อนไม่น้อยกันเลยทีเดียว โดยตัวของมันนั้นจะมี อุปกรณ์รักษาทิศทางและแกนหมุนอยู่เพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และมี แกนตรงกลาง ที่เป็นตัวทำให้ส่วนหัวไม่หล่นด้วยนะครับผม เจเจบราวน์ตั้งชื่อ บี บี เอ ตามรูปแบบ ร่างกลมๆของมันที่ดูคล้าย กับเลขแปด ไม่ก็ตัวอักษร B สองตัวประกอบ ประกบนะฮะอ่านผิดนะครับผมคนเขียนสคริปต์มันอ่านยากมากต้องขออภัยด้วย สองตัวประกบหันหลังชนกันทำให้เขาคิดว่าชื่อนี้แหละเหมาะกับมันที่สุดและเป็นชื่อที่ตั้งมาตั้งแต่แรก และไม่เปลี่ยนอีกเลย เอาละล่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ตัวละคร บี บี เอ ในจักรวาลของ Star Wars ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และถ้าหากไม่อยากพลาดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่ข้าง Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอพลังจงสถิตอยู่กับพวกท่านตลอดไป